ที่เดิมนะคะ เมื่อปีที่แล้ว พวกเราจะขึ้นเรือกันตรงนี้เนาะ เราไปตกปลา ก็ สวยเนาะ ตอนแรกบอกลูกนะ บอกว่า เดี๋ยวดาวไปนั่งชิงช้ากัน สุดท้ายมาแล้วไม่มี ไม่มีชิงช้าให้นั่งแล้วตอนเนี้ย แล้วก็วันนี้ดีหน่อยนะคะนั้น ตรงเนี้ย ไม่มีลม ไม่ได้ยินเสียงลมเลยเนาะ เบามาก สวัสดีค่ะ ครอบครัวตัวเองนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวอีกแล้วนะ วันนี้ไปเที่ยวที่โทกี้นะคะ เพราะว่า มันเป็น holiday เนาะ แล้วก็โรงเรียนน้องไม่ได้ไปโรงเรียน <laughs> สองอาทิตย์กว่าเนาะ เพราะว่ามันปิดคริสต์มาสด้วย แล้วก็ปิดไอ้ อ่าอะไรนะ คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ด้วย วันเอ่อเราจะไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้ก็คือวันนี้วันที่สามสิบนะคะ เราจะกลับวันที่สามเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวที่เมืองโทกี้มาฝากทุกคนนะคะ เพราะว่าเมื่อรอบซัมเมอร์ดาวลงวิดีโอไปให้ทุกคนดูแล้วเนาะว่าสวยมากนะคะ แล้วรอบนี้คะยั้นคะยอตัวดาวเองคะยั้นคะยอสานะคะว่าอยากดู firework นะคืออยากอยากดูพลุไฟอะไรประมาณนี้นะคะ อยากดูแบบให้ลูกดูอ่าอะไรนะ
London.
ไม่ใช่ลอนดอน ตอนแรกอยากไปลอนดอนอะแต่สามีบอกว่ามันแพงเกินนะ ก็เลยแบบไปใกล้ๆขับรถประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงนี้พอแล้วสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก เออเห็นไหมน้องสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะอย่างงามเลย เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะคะ ไปค่ะ
Sun is not even out yet.
Yes, out and gone. I say gone soon, gone soon. You don't hear me, this is. I say gone soon. ไปทางเชอร์ค่ะ
My turn. I find my I can.
Okay.
This before.
Yes, that's the winter time.
English Riviera.
Hotel? Is that?
T Q one one D D.
Lane to turn left onto Market Street, then turn right onto Pimlico.
Pimlico.
Destination will be on the left. It's just, I'm taking. This is supposed to be the car park. This is not right. Oh, maybe it is. It is.
Wow, I see the sea.
You see?
See the sea, I see the sea.
Okay.
Your destination is on the left.
Left, left,
See, I
Is that the hotel?
left, left.
Yeah.
Maybe parking there?
You mean in inside that? Somebody come to clean it up. ค่ะตอนนี้นะคะเราออกมาจาก Waterspoon นะคะ เรามาทานข้าวกันที่นี่ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันนะคะ สองพ่อลูกไปละ ทานข้าวอาหารกลางวันเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าหิวจัด หิวจัดเพราะว่าตอนเช้าไม่ได้กินอะไรกันมานะคะ ดาวกินแค่กาแฟแล้วก็ขนมปังอันเดียวเนาะแล้วก็หิว ผู้ชายไม่ได้กินอะไรเลยก็เลย พากันเข้ากินอาหารกลางวันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเดินในเมืองต่อ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเราก็ไปอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย น้องเคยนั่งตรงนี้ถ่ายรูปนะ ไปดูเดินเล่น ไปเอาโทรศัพท์ให้มามีแล้วก็เดินต่อไป
Uh, and a raspberry ripple.
What you see?
The next morning he come back in.
You see your name?
Excuse me, sir. He goes, yesterday, um,
กินหมดไหมเนี่ย ฮะ ไหนให้มามีดูสิ
No, well, exactly. That's what I mean. I see what the amount of shit I see on Facebook and stuff like that, and it just makes me want to leave comments, but I don't. It's my business. Do you know what I mean? Like, it's my business account. So,
Yeah, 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 yeah.
but there's so much stuff I could say.
Thank you.
Nine pounds, please. You usually get things like, you know, when I'm on here, like,
เอาแล้วนะขึ้นอ่ะชิน Alexandra! Alexandra! Daddy said, come on now, you go. Hmm. Yeah? ครับคุณคะคำได้ไหม
Can't watch our bike though. Let's not go there. No, let's go off forward.
ที่เดิมนะคะ เมื่อปีที่แล้ว พวกเราจะขึ้นเรือกันตรงนี้เนาะ แบบไปตกปลา ก็ สวยเนาะ ตรงนี้ have the light this one right with the night time เออ ใช่ ตรงนี้น่าจะเป็นไฟ เดี๋ยวต้องมาดูตอนกลางคืนแล้วค่ะว่ามันจะสวยไหม เฮ้ย ไอชิงช้าอยู่ไหนอะ เอาไม่มีชิงช้าแล้วเหรอ สวยไหมคะทุกคน สวยเนาะ ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นเนาะ มันจะเป็นชิงช้า แปลกมากไม่มีแล้ว ไม่มีชิงช้าแล้ว เดี๋ยวนะพ่อลูกเดินไปไหนแล้วนะ ตอนแรกบอกลูกนะ บอกว่า เดี๋ยวดาวไปนั่งชิงช้ากัน สุดท้ายมาแล้วไม่มี ไม่มีชิงช้าให้นั่งแล้วตอนเนี้ย แล้วก็วันนี้ดีหน่อยนะคะนั้น ตรงเนี้ย ไม่มีลม ไม่ได้ยินเสียงลมเลยเนาะ เบามาก อืม ไอศกรีมอันนี้อร่อย รู้สึกว่า ไม่มีน้ำเยอะ กลมกล่อม พ่อกับลูกนู่นละ เดินไปนู่นละ ฮะ
I really want to eat pony.
ไอศกรีมมันเยอะไงคะ นางบอกว่ากินไม่หมด ก็เลยบอกว่ากินเท่าที่กินได้ แล้วก็ไปใส่ถังขยะ ถังขยะอยู่นู่นน่ะลูก You see the bin? You see bin? Yeah. There, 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 over there. Alexandra. พ่อก็ใส่หัว อะไรใส่หัวของนางวะ คืออะไรอ่ะ บอกว่าสองพ่อลูกอยู่นู่น ตรงนี้ที่เดิม เพิ่มเติมไม่มีชิงช้าแล้ว น่าจะเป็นหน้าหนาวด้วยละมั้ง หรือว่าจะทำอะไรต่อไม่แน่ใจนะคะ กระเช้าหายไปไหนคะนี่ That is one you remember last year? Big lip, yeah. อะไรนะ Big lip, big lip, big oh big real อ่าท้องฟ้าดู ครึ่งหนึ่งสีน้ำ อะไรนะ สีเทาๆ แล้วก็สีฟ้าเห็นไหมทุกคน แปลกเนาะ น่าจะมีแดดกับครึ้ม Come here. What are you doing? มาแล้ว อันนี้ยังเหลืออยู่เอาไหม You want this one?
I want.
Here we go. อยากกินต่อ อันนี้แล้ว ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปข้ามตรงนี้นะคะ เมื่อที่เขาเปิดเปิดให้เรือเข้า รอบนี้เป็นรอบแรกนะ ครั้งแรกนะ ที่เดินเดี๋ยวเราจะเดินกัน เดี๋ยวไปดู มีอะไรบ้าง
I know.
Do you? I know. What do you I know.
ออสเตรเลียปอบอกว่าพูดสำเนียงที่ออสเตรเลีย อันนี้อะไร ไปดูนะ เห็นไหมคะทุกคน เมื่อปีที่แล้วถ้าเป็นหน้าร้อนเราเปิดเอ่อที่เขาเปิดเนาะ มันจะมีน้ำไหลแล้วน้ำขึ้นแล้วก็จะสวยมาก เดี๋ยวไปดูนะ รอบนี้เป็นอะไรบ้าง รอบนี้เราก็จะเดินข้ามตรงนี้ไปเอา one two three go นางอยากดูไงคะว่ากี่นาที นางบอกว่าตรงนี้นะคะ น่าจะเปิดตอนกลางคืน น่าจะสวย เออ ก็เพิ่งสังเกตนะ ว่าเดินเข้าไปแล้วมันจะมีไฟ คุณชายเดินไปนู่นแล้ว ไปหาอะไรนะคุณชาย Maybe dinner here tonight, honey? No?
Why would People want to go on the boat right now.
Because it's the winter time look so feeling หนาว มาก
Why do people want to go out the boat now?
อืม
Maybe they've been fishing.
อืม
And why? Because it's cold.
ปีนขึ้นจนได้เลยขึ้นไปทำไมอ่ะ
On see a rock.
Yeah อือฮึอันนี้ห้ามขึ้นหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวเนาะไม่ค่อยมีเรือ ถ้าจะเห็นนะ จะมีเรือใหญ่อยู่นู่นหนึ่งหนึ่งลำเนาะแล้วก็เรือเล็กอยู่นู่นหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้วิ่ง เมื่อกี้วิ่งเห็นเออเนี่ย วิ่งเข้าเข้าฝั่งอีกลำหนึ่ง ไม่ค่อยมีละ น่าจะหนาวแหละเนาะใช่ไหมอเล็กซานดราคิดว่าไหมลูกไปะเราเดินกลับโรงแรม It's okay. Just good. You have the sources. Have it?
Oh.
You have more, but it's okay. Maybe in the park it's done. Okay. Okay. มุมนี้ก็สวยนะคะ ตอนนี้นั่งเล่นเพราะว่าสาวน้อยล้มนะคะ <laughs> ล้ม ล้มแล้วก็ดีนะ ขาไม่เป็นถลอก ไม่เป็นไรลูก it's okay เดี๋ยวแช่น้ำอู I know I know because accident. Daddy ไปไหน ไป Daddy ก่อนข้าวได้ขึ้นหลังมามีแล้วอีฮ่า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 
No.
กี่รอบนะ Five time you say
Yeah.
Right, yeah.
twenty-three
Let you do it.
Okay. Oh, P P.
จะได้ไหมเนี่ย
No chance. That's bad as well. They let them go anyway. It's cheap.
Get that one there.
No, you haven't gone far enough.
What what time two time?
Yeah, I'll tell you when to stop.
There.
Go on then, go. Stop.
Press.
No, not far enough.